เอาละร่างกายของข้ารู้สึกดีมากๆอย่างกับว่าได้ชีวิตใหม่มาเลย ยอดเยี่ยมไปเลยจากนี้เป็นต้นไปซองอูบุญพูดนี้จะทำงานอย่างหนักและมีชีวิตที่ดีขึ้นเอง เฮ้ยฮึบ ไฮยา <laughs> สุดยอดสุดยอดข้าน่ะไม่ได้ทำหกเลยแม้แต่หยดเดียวนะเนี่ย <laughs> ไฮยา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  เฮ้ยชอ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 แวบชแวบชวิงชวิง ลูกชายของข้า พิเศษจริงๆเลยนะเนี่ย แม่ไม่สิท่านแม่นี่ท่านแม่น่ะออกมาข้างนอกทำไมกันล่ะเนี่ย มันยังเช้าอยู่เลยนะอากาศตอนเช้าน่ะมันเย็นมากรีบกลับเข้าไปในห้องของท่านแม่ก่อนเถอะ เจ้าน่ะทำงานหนักเพื่อท่านพ่อของเจ้าตั้งแต่เช้าแบบนี้ และเจ้าก็เริ่มพูดเหมือนกับคนที่อายุเท่าเจ้าแล้วหัวใจของแม่น่ะมีความสุขมาก ขอบคุณนะ ขอบคุณจริงๆอูมุนของแม่ มีของท่านแม่ดูผอมมาก แถมยังเย็นมากอีกด้วย เอาละตอนนี้ท่านน่ะต้องกลับไปที่ห้องของท่านแล้วนะเดี๋ยวท่านพ่อน่ะจะเป็นห่วงนะขอรับ เข้าใจแล้วล่ะนะไปก็ไปเถอะ ในเวลาต่อมานั้น มันเยี่ยมมากเลยจริงๆที่ได้เห็นเจ้ากลับมามีความคิดเท่ากับอายุของเจ้าแบบนี้ ตอนนี้แม่นะคิดว่าถึงเรื่องที่เจ้าเป็นก่อนหน้านี้แม่นะ ข้าน่ะเป็นเหมือนกับลูกที่ไม่ดีเลย ข้ารู้สึกเหมือนกับว่าเป็นลูกอกตัญญูยังไงก็ไม่รู้ คือว่าท่านน่ะรีบพักผ่อนก่อนเถอะนะขอรับ ลูกพ่อนี่เจ้าตื่นเช้าจังเลยอ่ะท่านพ่อ แต่วันนี้เป็นต้นไปข้าจะช่วยท่านพ่อดูแลโรงเตี๊ยมแห่งนี้เองนะขอรับ ถ้ามีงานอะไรที่มันยากๆนะก็บอกให้ข้าทำมาได้เลย ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เมื่อวานนี้ทั้งหมดนั้นก็ไม่ใช่ความฝันสินะลูกพ่อ อย่า เห็นแก่สวรรค์เถอะนะท่านหยุดร้องไห้เถอะขอรับ ขอบคุณนะขอบคุณมากจริงๆเลยอูบุญ ขอบคุณเทพทั้งสวรรค์จักรพรรดิหยกพุทธะขอบคุณทุกๆพระองค์เลยนะเนี่ย เฮ้ยท่านพ่อปล่อยข้าเถอะนะข้านะต้องกลับไปทำงานนะ เอ๊ะ ไม่ได้สิ ข้าไม่สามารถออกไปได้เลย โอ้ย คอยนิดหนึ่งคอยนิดหนึ่ง แต่ว่าที่แน่ๆดูเหมือนว่าท่านพ่อน่ะจะเกิดมาพร้อมกับพลังที่ไร้ขีดจำกัด แต่ว่ามันก็น่าประหลาดใจสำหรับคนที่ไม่เคยรู้เรื่องวรยุทธ์มาก่อนตัวเขาน่ะแข็งแกร่งมากๆจริงๆ ท่านพ่อท่านน่ะปล่อยข้าเถอะนะข้าบอกว่าข้าน่ะต้องกลับไปทำงานต่อไง ทำงานเหรอ ได้ พ่อขอโทษนะลูก <laughs> ในเวลาต่อมานั้น นี่ โอ้ยโรงเตี๊ยมของเราเนี่ยดูเหมือนใหม่เลยรอยเปื้อนน่ะก็ไม่ได้ทำความสะอาดมาได้ง่ายๆเลยนะเนี่ยเจ้าน่ะไม่ปวดเมื่อยบ้างเลยหรือไงเนี่ยอูมุนเหรอ ไม่มีทางหรอกตรงกันข้ามเลยตั้งหากข้ารู้สึกถึงพลังที่เต็มเปี่ยมเลยโอ้ย <laughs> งั้นข้าน่ะไปเตรียมตัวต้อนรับลูกค้าก่อนนะ เจ้าไปข้างนอกหรือว่าทำอะไรที่เจ้าต้องการก็ไปได้เลยนะลูก ทำตามที่ข้าต้องการเหรอ อ๋อ ในเวลาต่อมา ที่นี่นี่เองรอยเท้าน่ะยังชัดเจนอยู่เลยนะเนี่ย เฮ้ย มันไม่น่าเชื่อเลยที่มนุษย์น่าจะทิ้งร่องรอยลึกขนาดนี้เอาไว้บนหินนี่ได้ มันช่างมหัศจรรย์มากจริงๆเขาเรียกมันว่าท่าก้าวไร้ตัวตนศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมเนี่ย ถ้าอย่างนั้นแล้วก็มาลองพยายามกันดูหน่อยก็แล้วกันเฮ้ย ตรงนี้แล้วก็แบบนี้ แล้วหลังจากนั้นก็ตรงนี้ แล้วก็ ใหญ่โอ้ยโอ้ยลม มันไม่หมูเลยนะเนี่ยโห เรียนรู้การก้าวเท้าในทางวรยุทธ์ดูเหมือนว่าจะไม่ง่ายได้เลย เฮ้ยฮึบ อย่าเฮ้ย แต่ว่าถึงอย่างนั้นก็เถอะเฮ้ยฮึบ มันก็สนุกมากจริงๆเมื่อใดก็ตามที่อูมุนท้อแท้กับเรื่องของภาพวาดทิวทัศน์เขาก็จะมุ่งความสนใจไปที่วรยุทธ์ที่วอนมะยองนั้นได้ทิ้งเอาไว้ให้ วันแล้ววันเล่าเฮ้ยยะยะเฮ้ย อูมุนนั้นพยายามเรียนรู้การเคลื่อนไหว ไม่สำคัญว่าเขาจะเปลี่ยนไปมากขนาดไหนแต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้เรียนรู้วรยุทธ์เฮ้ยยะเฮ้ย เอ้ยโอ้ย วันนี้ข้าน่ะยังทำได้ไม่ค่อยดีอยู่เลยนะเนี่ย โอ้ยยิ่งนอนอยู่แบบนี้นะยิ่งดูเสียเวลาเข้าไปอีกอะ ฮะจริงสิ เพลงกระบี่เทวะปลด เยอะ หืม เฮ้ยเฮ้ย เอาละบางทีการที่ข้านอนไม่หลับอาจจะเป็นการดีก็ได้ ข้าน่ะจะต้องใช้มันบ้างตอนที่ข้าน่ะยังนอนไม่พอ โอมุนเดินป่านี้เจ้าจะไปไหนกันเลยเนี่ย ข้านอนไม่หลับขอรับท่านพ่อข้าว่าข้าน่ะจะไปออกกำลังกายสักหน่อยท่านพ่อไม่ต้องเป็นห่วงข้านะขอรับ อะไรเนี่ยพลังงานเยอะอะไรขนาดนี้ความหนุ่มนี่มันดีจริงๆเลยนะเนี่ยนะ ฮะพลังหรือ ฮะ มันอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ข้าไม่สามารถเคลื่อนไหวตามที่ท่านอาจารย์วอนมะยองมันก็เป็นไปได้ <laughs> โผล่มาร้องไห้อีกรอบ เป็นเพราะว่ากล้ามเนื้อนั้นมีความแข็งแกร่งที่แตกต่างกันอย่างนั้นหรือ เมื่อไหร่ก็ตามที่ข้านั้นเข้าใกล้เคียงกับการเคลื่อนไหวของท่านอาจารย์ ข้าก็ต้องล้มทุกครั้งเลย มันจะต้องเป็นเพราะว่าเหตุผลนี้แน่ๆ ในเวลาต่อมานั้น เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อูมุนตัวเขานั้นคิดถูก เขาไม่ได้มีโอกาสที่จะได้ฝึกกล้ามเนื้อของเขาเลย และเป็นเพราะว่าเหตุนั้นเขาจึงไม่สามารถจะเคลื่อนไหวได้เร็วเท่ากับจีนวอนมะยอง อูมุนนั้นตั้งใจฝึกก้าวเท้าและเพิ่มความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อของเขาเปลี่ยนแปลงและพัฒนาได้อย่างรวดเร็วมากกว่าคนอื่นๆเสียอีก และมันก็เป็นเช่นนี้อยู่หลายวัน โอ้ยย่า โอ้ยโอ้ยคงไม่มีใครคิดว่าข้าน่ะจะแข็งแกร่งขนาดนี้แน่ เยี่ยมไปเลยมาลองดูกันอีกสักตั้งก็แล้วกัน เฮ้ยจ้ะเฮ้ย ข้าใกล้จะควบคุมการเคลื่อนไหวได้เหมือนกับเขาแล้วเฮ้ย เฮ้ย ตอนนี้ข้าสามารถตามการเคลื่อนไหวของเขาได้เพิ่มขึ้นแล้ว และมันก็ สนุกสุดๆไปเลย การฝึกฝนร่างกายของข้าเช่นนี้มันสนุกจริงๆนั่นเนี่ย เฮ้ย ย่า อะฮะ เฮ้ยฮะ ฮะ เอ๊ะนั่นมันกระบี่เหรอ อูบุญนั้นเคลื่อนไหวได้เหมือนกับจินมายองยังไม่มีผิดเพี้ยน และลายเส้นของภาพวาดทิวทัศน์นั้นก็ทำให้บางสิ่งบางอย่างมันเกิดขึ้น ตามสัญชาตญาณโดยที่ตัวเขานั้นไม่รู้ตัวเลย ฮะ ข้าสามารถจะใช้วิธีการของจินมายองได้แล้ว และยังทำให้เกิดกระบี่ได้อีกด้วยเหรอ สิ่งนี้เรียกว่าปรารถนาแห่งกระบี่ กระบี่นั่น ข้าต้องการกระบี่นั่น และนั่นก็คือเป้าหมายต่อไปของตัวเขานั่นเอง